พยาบาลเวร สยอง ห้องเตียงรวม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว ผมเป็นไข้เลือดออก และได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ในช่วง 1-2 วันแรก ผมแทบไม่ค่อยรู้สึกตัวและไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่และคนอื่นๆรอบตัวมากนัก เพราะอาการที่เกิดจากฤทธิ์ของยา แต่สิ่งที่รับรู้ในตอนแรกนั่นก็คือ ผมได้นอนในห้องรวม ห้องรวมนั้นมีเตียงอยู่ประมาณ 4-5 เตียง เตียงขวาของผมเป็นคนไข้ผู้ชาย อาการหนัก เพราะมีสายระยงระยางเต็มไปหมด ข้างๆอีกฝั่งทางด้านซ้าย เป็นผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกัน อาการน่าจะไม่หนักมากเท่าชายคนแรก ในตอนแรก ผมไม่ค่อยได้คุยกับใครสักเท่าไหร่ เพราะมึนยา คนที่ได้คุยด้วยก็คือพยาบาลที่เอายามาให้ผมในตอนกลางคืน ผมเริ่มรู้เรื่องประมาณวันที่ 3 และเริ่มปรับตัวกับสภาพของโรงพยาบาลได้ ผมเริ่มได้คุยกับคนข้างๆที่อาการไม่หนักมาก เขาเป็นชายวัยรุ่น แต่แปลกตรงที่เขาพูดถึงเรื่องของความตายอยู่ตลอดเวลา พูดเหมือนคนที่ปลงแล้ว ผมก็พยายามเปลี่ยนเรื่องไปคุยกับเรื่องอื่นในทางขำๆ และเขาก็บอกว่า เขาว่าใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ แต่ก็แปลกที่เขาไม่เคยมีญาติเข้ามาเยี่ยมเขาเลย ในขณะที่คุยกันนั้น ผมก็หันไปมองเตียงข้างๆ เตียงนั้นก็มีผ้าม่านกั้นไว้ตลอดเวลา ซึ่งผมก็มองไม่เห็นทางด้านใน จนมาประมาณคืนที่ 4 ชายที่อาการค่อนข้างหนัก เขาก็ถูกเข็นออกมาจากห้องในตอนกลางคืน หลังจากเตียงข้างๆถูกเข็นออกไปได้ไม่นาน พยาบาลก็เข้าเอายามาให้ผม ผมก็เลยถามพยาบาลว่าเตียงข้างๆเขาเป็นอะไร พยาบาลบอกกลับมาว่า ชายคนนั้นรถคว่ำและอาการค่อนข้างจะหนัก ผมก็เลยถามต่อไปว่าแล้วจะพาเขาไปไหน พยาบาลก็บอกว่า อาการเขาทรุดหนัก ต้องเข้าห้องฉุกเฉินด่วน ในใจผมรู้สึกกลัว ที่ต้องนอนอยู่ตรงนี้ หากชายคนนั้นสิ้นลมตรงนั้น เพราะนอนกันอยู่ข้างๆกันมาถึง4 คืน พอพยาบาลเดินผ่านไป ผมก็เลยหันไปคุยกับเตียงข้างๆ เขาก็ได้แต่พูดว่า คนเราตาย เดี๋ยวก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบแล้ว เป็นประโยคที่ผม ไม่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย กลับทำให้ผมรู้สึกแย่ลงไปอีกที่ซ้ำ แล้วคืนนั้น ผมก็พยายามข่มตาจนหลับไป พอถึงตอนเช้า ผมหันไปมองเตียงข้างๆ เตียงนั้นรูดม่านปิดไว้เหมือนเดิม แล้วชายวัยรุ่นคนนั้น ก็ทักทายผมในตอนเช้าวันใหม่ด้วยประโยคที่ว่า น้อง น้องกลัวผีไหม ผมถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่าพี่ แต่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก แค่ถามเฉยๆว่ากลัวผีไหม ผมก็ตอบกลับไปว่า ผีน่ะผมไม่กลัวหรอก แต่อย่าออกมาให้ผมเห็นเลย ผมไม่อยากเห็น และผมก็ลุกออกจากเตียงไปเดินเล่นข้างนอก ไม่อยากอยู่ห้องรวมแล้ว แต่ด้วยอาการไข้เลือดออกของผม จึงจำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลให้ครบ7 วันเพื่อรอดูอาการ คืนวันที่6ทุกอย่างเป็นเหมือนปกติเหมือนเดิม เตียงข้างๆที่มีคนไข้อาการหนัก รูดม่านปิดไว้เหมือนเดิม ตอนนั้น ผมไม่แน่ใจว่ากี่โมงแล้ว แต่ด้วยความกลัว ผมเลยนอนไม่หลับ ด้วยความระแวงยังบอกไม่ถูก ผมนอนหงายและหันไปทางด้านขวา มองเตียงที่รูดม่านปิดไว้ และผมก็สะดุ้งสุดตัว เมื่อม่านนั้น ค่อยๆรูดออกจากทางด้านหัวเตียงแล้วก็หยุด ช่องเพียงเล็กน้อยที่เปิดออกมา มันทำให้ผมเห็นหัวของเจ้าของเตียงที่นอนอยู่ และสิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากที่สุด ก็คือ เหมือนมีคนมาสะกิดที่ไหล่ซ้ายของผม ผมร้องโวยวายด้วยความตกใจ เป็นชายวัยรุ่นที่อยู่ข้างเตียงด้านซ้ายของผม เขายื่นหน้ามากระซิบบอกผมด้วยเสียงแหบแห้งว่า เห็นไหมน้อง ผมอยู่ไม่ได้แล้ว ผมรู้สึกว่าผมอยู่ไม่ได้แล้ว บุรุษพยาบาลก็พากันวิ่งเข้ามาถามว่าผมเป็นอะไร ผมก็บอกว่าผมตกใจเพราะพี่ข้างๆเนี่ยมาสะกิดผม เมื่อเห็นว่าสถานการณ์นั้นปกติดีแล้ว บุรุษพยาบาลก็เดินกลับออกไป สักพักก็มีพยาบาลเดินเข้ามารูดม่านเตียงข้างๆและปิดไว้เหมือนเดิม เขาเดินมาหาผมแล้วก็บอกว่า ไม่เห็นอะไรนะ พี่ปิดม่านให้แล้วนะ และเขาก็เอายามาให้ผมกิน ผมก็แปลกใจว่าทำไมพยาบาลมีคนเดียวหรือไง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าน่าจะเป็นเวรเป็นกะของเขามั้ง ซึ่งทุกคืนพอมาถึงคืนเวลานี้ พยาบาลคนนี้เขาจะเอายามาให้ผมกินตลอด ผมกินยาไปและพยายามข่มตานอน และไม่พยายามหันซ้ายหรือขวาเลย นอนตรงๆ เอาผ้าคลุมโปงให้ถึงเช้า พอถึงวันที่7ซึ่งเป็นวันที่ผมต้องออกจากโรงพยาบาลในตอนเย็น หมอเข้ามาบอกว่า พอน้ำเกลือหมดก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ ด้วยความที่ผมสะกิดใจอยู่อย่างหนึ่งคือเตียงข้างๆทางด้านขวาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหม ผมก็เลยถือวิสาสะ ลุกเข้าไปเขี่ยม่านข้างๆ ดูด้วยความอยากรู้ และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ สภาพของผู้ชายคนเดิมนอนอยู่ โดยมีสายเครื่องช่วยหายใจระยงระยางเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจที่สุดนั่นก็คือ ชายวัยรุ่นที่อยู่ทางเตียงด้านซ้ายนั้นไม่อยู่แล้ว ผมเลยถามพี่อีกคนที่อยู่เตียงทางนั้นถัดไปว่าเขาไปไหนแล้ว พี่เขาตอบมาว่า อ๋อ เขาไม่อยู่ตั้งนานแล้ว ผมฉุดคิดในใจ ไม่อยู่ตั้งนานแล้ว มันหมายความว่ายังไง มันนานมากขนาดไหน5 วันที่ผ่านมา6 วันเนี่ย ผมคุยกับใคร ตกลงยังไงเนี่ย จนกระทั่งมีพยาบาล2 คนเดินเข้ามาทักทายผมและบอกว่า วันนี้ออกได้แล้วนะคะ ผมก็ถามไปว่า ผมออกได้เลยใช่ไหมครับ ไม่อยากอยู่แล้ว และไม่อยากรู้ว่าชายคนที่นอนอยู่ข้างๆเตียงด้านซ้ายผมเนี่ยเขาออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็อดความอยากรู้ไว้ไม่ไหว ผมเลยถามพยาบาลที่กำลังจะจดอะไรบางอย่างอยู่ทางเตียงด้านซ้ายของผม พี่พยาบาลครับ พี่ เตียงข้างๆผม ทางด้านซ้ายเนี่ย มีคนนอนอยู่จริงหรือเปล่าครับ เขาหันมาทำหน้างงๆและบอกผมว่า เขาก็นอนอยู่ข้างๆคุณ มาตั้งหลายวันแล้วนะ ตอนนั้นผมรู้สึกโล่งใจมากๆ และได้เพิ่งรู้ว่าเขาเพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาลไปเมื่อเช้านี้เอง สรุปแล้วก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดนั่นเอง หลังจากพยาบาลถอดสายน้ำเกลือออกให้ และผมกำลังเก็บข้าวของเพื่อกลับบ้าน ผมก็ได้ยินพยาบาลสองคนนั้น ยืนคุยกัน ว่าวันนี้ เขาจะไปงานศพ ผมพยายามเงี่ยหูฟัง เกี่ยวกับเรื่องงานศพ และเขาก็พูดชื่อชื่อหนึ่ง ที่ทำให้ผมแทบช็อก ชื่อนั้นก็คือ ศรีธัญญา ซึ่งเป็นชื่อที่ติดอยู่บนหน้าอกของพยาบาลที่เอายามาให้ผมกินทุกคืน แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจ เลยเดินเข้าไปถามพยาบาลสองคนนั้นว่า ศรีธัญญาเนี่ยคือใครครับ คำตอบที่ได้รับก็คือ เขาเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่แหละค่ะ เขาเคยเป็นเวรกะดึก และเขาก็เคยเอายามาให้คุณกินแล้ว2 วัน หลังจากนั้นเขาก็ถูกรถชนตาย ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกเลย พยายามถามพยาบาลว่าศพอยู่วัดไหน แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้ไป เพราะวันที่ผมออกจากโรงพยาบาลเป็นวันที่เขาเผาศพแล้ว ตอนที่ลงบันไดมา ผมเดินผ่านบอร์ดพยาบาลเวรที่มีชื่อและรูปแปะอยู่ ผมเห็นบอร์ดนั้น ถึงกับเข่าอ่อนลงไปนอนกับพื้น ศรีธัญญา คือพยาบาลเวรคนนั้นจริงๆ คนที่ผมเห็นเธอทุกคืนตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะครับ จนเมื่อผมกลับมาถึงบ้าน ผมลองมานั่งคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ย้อนกลับไปในห้องเตียงรวมในคืนนั้น ผมก็ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้ว ผมควรจะกลัวใครดี